ที่กระทรวงมหาดไทยครับทางด้านของกันจอมพลังเดินทางมายื่นหนังสือต่อผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอให้มีการตรวจสอบมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ซึ่งตนเองเป็นผู้ก่อตั้งโดยระบุว่าการยื่นหนังสือครั้งนี้เพื่อความโปร่งใสและเป็นบรรทัดฐานให้กับมูลนิธิอื่นๆด้วย โดยกันจอมพลังกล่าวนะครับว่าหลังการแถลงข่าวช่วงเช้าที่ผ่านมาก็รู้สึกโล่งใจและก็สบายใจมากขึ้นเพราะทุกประเด็นสามารถชี้แจงด้วยเอกสารได้ไม่ใช่แค่คำพูดพร้อมยืนยันว่ามูลนิธิทำงานตามวัตถุประสงค์ไม่ได้เป็นมูลนิธิม้าหรือฟอกเงินเพราะผู้บริจาคทุกคนมีตัวตนชัดเจนและตนก็พร้อมให้ทุกหน่วยงานตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยหรือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินการบอกด้วยนะครับว่าถ้าเราไม่บริสุทธิ์ใจเราไม่มายืนตรงนี้พร้อมยืนยันว่าหากหน่วยงานใดต้องการตรวจสอบก็ยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่สำหรับกระแสข่าวว่ามูลนิธิถอนเงินสดจากธนาคารกันจอมพลังระบุว่าไม่เป็นความจริงเพราะจากการตรวจสอบ statement ไม่พบการกดเงินสดออกมาส่วนประเด็นเรื่องรถหรูที่ถูกตั้งข้อสังเกตยืนยันว่าไม่มีอะไรน่าสงสัยรถคันดังกล่าวซื้อมาแต่โอนไม่ได้จึงคืนไปและไม่ได้ใช้มานานแล้วเมื่อถูกถามถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าระบุว่ากันจอมพลังเหมือนมือใหม่หัดขับเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นจริงเพราะทุกคนในทีมยังใหม่และไม่ได้โทษใครพร้อมขอโทษร้อยเอกธรรมนัสที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้พร้อมกับย้ำว่าการจัดตั้งมูลนิธิไม่ได้ปรึกษากับร้อยเอกธรรมนัสโดยตรงแต่เคยพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งเป็นคนละหน่วยงานกันกันจอมพลังกล่าวต่อนะครับว่าหลังจากนี้จะขอพักบทบาทการลงพื้นที่เพื่อใช้เวลากับครอบครัวและลูกสาวน้องมีเกี๊ยวที่ตนยอมรับว่าในอดีตแทบไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเพราะทุ่มเทช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดระหว่างการให้สัมภาษณ์ครับกันจอมพลังเองก็เรียกว่ามีสีหน้าเศร้าและก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่มีน้ำตาคลอออกมาครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามีอะไรอยากฝากถึงลูกสาวหรือไม่ซึ่งทำเอากันจอมพลังถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วก็บอกว่ามีเกียวลูกวันนี้ป๊าป๊าไม่รู้ว่าหนูจะเข้าใจสิ่งที่ป๊าป๊าทำไหมแต่สักวันหนึ่งเมื่อหนูโตขึ้นหนูจะภูมิใจในสิ่งที่ป๊าป๊าทำการทำความดีมันยากและในระหว่างทางอาจมีอุปสรรคแต่หนูจะรู้ว่ามีคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำถ้าหนูเดินทางเดียวกับป๊าป๊าหนูต้องแข็งแกร่งกว่าป๊าป๊ากันจอมพลังทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าวันนี้จะขอยุติบทบาทชั่วคราวแต่ไม่เคยรู้สึกเสียดายเพราะได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายถือเป็นความภูมิใจสูงสุดในชีวิตพร้อมกับยืนยันว่าผมไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนถ้าเราไม่ชัวร์เราต้องเละแต่ถ้าชัวร์ผมจะผ่านมันไปได้อย่างสง่างาม
เข้าใจ เข้าใจขึ้นแบบเยอะนะครับเพราะว่าทุกประเด็นเราก็ชี้แจงได้อย่างที่ทุกคนเห็นเรามีเอกสารประกบมีอะไรหมดเนอะไม่ใช่แค่เราพูด ก็สบายใจนะครับก็ก็โอเคครับ
ความตั้งใจที่จะมายื่นหนังสือให้ทางกระทรวงมหาดไทยตรวจสอบมูลนิธิ เป็นยังไงบ้าง
ครับก็วันนี้เนี่ยเราได้มีการพูดได้มีการแสดงเอกสารไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อความชัดเจนและเพื่อความโปร่งใสอีกชั้นหนึ่งนะว่าสิ่งที่ผมพูดหรือแม้เอกสารเอกสารที่ออกมาแสดงเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับวันนี้ก็เลยมาที่กระทรวงมหาดไทยครับเพื่อยื่นกับกระทรวงมหาดไทยให้ตรวจสอบมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ซึ่งผมเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมาเองว่าไปมีความโปร่งใสไหมมีการทุจริตหรือไม่มีการทำงบการเงินอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับนะเพื่อเป็นบรรทัดฐานครับให้กับมูลนิธิอื่นๆหรือหรือเอ่อ เนี่ยในลักษณะประมาณนี้นะครับนะได้ใช้เป็นบรรทัดฐานครับ ครับ
แล้วเอาเอกสารเอาอะไรมายื่นให้ตรวจสอบไปด้วยเลยหรือเปล่าคะ
ครับก็ตอนนี้เดี๋ยวผมยื่นคำร้องเลยครับให้เขาตรวจสอบซึ่งกลไกในการตรวจสอบของทาง กรมการปกครองหรือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยผมเชื่อว่าเขามีกระบวนการในการตรวจสอบที่เป็นรูปแบบของเขาอยู่แล้วนะครับเขาหากต้องการสิ่งใดต้องการใช้อะไรหรือความร่วมมือตรงไหนเรายินดีให้ความร่วมมือทุกรูปแบบครับเพื่อให้ความโปร่งใสมันออกมามากที่สุด
ทำไมพี่กันถึงให้กระทรวงมหาดไทยตรวจสอบ
ครับเพราะว่าเขาเป็นหน่วยงานโดยตรงนะครับทางกรมการปกครองเนี่ยอยู่ภายใต้ของกระทรวงมหาดไทยครับนะแล้วก็เขา เอาง่ายเขาชี้ชี้อยู่ชี้ไปของมูลนิธิได้เลยนะครับถ้าเราไม่มีความโปร่งใสหรือไม่ถูกต้อง ผมเชื่อว่าที่ตรงนี้ไม่มีใครกล้ามายืนตรงนี้นะครับก็ก็เลือกว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ ผมมั่นใจแล้วก็ดูแลทางนี้โดยตรงครับ
ค่ะ
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพค่ะพี่กันค่ะพี่กันรู้สึกว่าตัวเองถูกลอยแพไหมคะจากทางด้านเมื่อเช้าที่ร้อยเอกธรรมนัสท่านก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเหมือนเด็กขออภัยค่ะเหมือนเด็กหัดขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมี
ครับก็ท่านก็คงพูดถูกครับได้พูดไปตอนเช้าหรือทางท่านประธานมูลนิธิได้พูดไปก็คือ เราใหม่ทุกคนเราใหม่หมดครับแล้วเรามาด้วยความที่ เราอยากให้มันเร็ว ร้อนนะครับก็ก็เป็นเรื่องจริงครับนะผมผมไม่ไม่ไม่ว่าใครไม่โกรธใครครับ
มีจะไปขอโทษคุณธรรมนัสว่าเรื่องผลกระทบส่งต่อคุณโดยตรง
เอ่อจริงๆทำให้ผลกระทบหลายคนแล้วก็ส่งกระทบกระทบต่อพี่ธรรมนัสด้วยนะครับนะก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผมเอาชื่อเข้ามาก็ก็จริงๆก็ต้องเอาถ้าพูดกันตามลูกผู้ชายครับผมต้องขอโทษครับ
แต่ตอนที่
ผมต้องขอโทษที่ทำให้ได้รับผลกระทบครับ
แต่ตอนที่ก่อตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือมีการปรึกษาร้อยเอกธรรมนัสแล้ว
ไม่ใช่ครับคนที่ผมปรึกษาผมพูดไปแล้วว่าปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของทางมูลนิธินะอย่างที่เราทำงานกันเนี่ยอยู่ที่แม่สายนะครับ นะก็ปรึกษากับทางมูลนิธิคือต้องแยกก่อนนี้ว่าตัวมูลนิธิกับตัวเขาไม่ใช่คนเดียวกัน นะมูลนิธิก็เหมือนอย่างที่ผมนี่แหละก็มีคนบริหารจัดการนะครับนะก็ส่วนตัวเขาผมไม่ได้บอกอันนี้อาจจะเป็นในส่วนที่เหมือนที่ผมบอกผมก็ต้องขอโทษด้วยครับ
ทำไมพี่ทำไมพี่กันเสนอคุณธรรมนัสแต่ว่าไม่ได้บอกคุณธรรมนัสเพราะอะไรคะ
อืม มันคิดน้อยอ่ะผมจริงๆมันก็แค่เร็วอ่ะมันไม่มีอะไรเลยครับจริงๆมันแค่เร็วแค่ต้องการให้ มูลนิธิ ได้ออกมาทำงานแล้วก็ภารกิจก็แค่เห็นว่ามันตรงกัน แล้วก็เราไม่ได้คิดจะล้มเลิกอะไรอ่ะก็แค่ใส่ให้มันเร็วแค่นั้นเองครับ
ทางร้อยเอกธรรมนัสได้มีการตำหนิด้วยบอกว่าทำอะไรไม่ค่อยคิดอะไรเงี้ย
แต่ถ้าวันนี้
พี่กันมองว่าไงบ้าง
ครับ จริงๆผมว่าทุกคนก็คงคิดแบบนั้นนะ นะหลายคนผมอาจจะมีผมก็เป็นคนคนหนึ่งครับ ที่ทำอะไรบางครั้งอาจจะเอาเร็วเข้าว่านะครับอาจจะ ไม่ได้คิดเยอะ ซึ่ง ซึ่งก็ก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความผิดพลาดได้ครับ
มองยังไงคะคุณกันที่บางคนบอกท่านว่าเป็นมูลนิธิม้าหรือเปล่า
ผมก็ยืนยันอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าการทำงานผมเชื่อว่าหลายคนที่โอนเข้ามาในมูลที่กันจอมพลังช่วยสู้ โอนมาเพราะไม่ได้มองว่าประธานเป็นใครเลยมองแค่ว่ามูลที่นี้นำเงิน ไปใช้ประโยชน์ให้กับสังคมไปช่วยทหารจริงๆหรือเปล่าไปช่วยตำรวจจริงๆหรือเปล่า แล้วเราก็ทำแบบนั้นนะทุกคนก็เห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์ นะอันนี้อันนี้ไม่ใช่แค่ผมพูดนะชาวบ้านก็พูด ผมเชื่อว่าทุกคนโอนมาแบบนั้นแล้วก็เห็นผลงานจริงๆถ้าเป็นม้า นะอย่างที่บอกอะผมไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ส่วนตัวผม นะครับไม่ได้เป็นนอมินีใครแล้วก็ไม่ได้ไปทำเพื่อใคร เราทำทุกคนเห็นผมไปอยู่ในป่าทุกคนเห็น นะไปอยู่เห็นห้องน้ำได้แก้ปัญหาห้องน้ำได้แก้ที่นอนนะได้ทำถนนนะครับได้จัดทุกอย่างให้กับทหารนักข่าวที่อยู่ตรงนี้หลายท่านเคยไปลงหน้างานกับผมทุกคนเห็นครับว่าผมทำงานจริงจังขนาดไหนเดินทางในป่าหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงติดต่อข้างนอกไม่ได้ ผมก็เลือกที่จะทำเสี่ยงขนาดไหนผมก็ไปทุ่นทุ่นบึ้มรอดตัวผมก็ไป ผมเชื่อว่าทุกคนมองนั้นเห็นว่าความจริงคืออะไรนะครับ
ตอนนี้ยอดยอดบัญชีสิบลบสิบล้านหรือว่าสี่ล้านครับพี่กัน
ครับคือตอนนี้เนี่ยในส่วนของยอดรอจ่ายนะครับเก้าสิบสี่นะปัจจุบันอย่างที่ท่านประธานแจ้งไปก็มีอยู่ประมาณแปดสิบเก้านะครับแต่ อันนี้เรายังไม่ได้รวมที่เราจะต้องก่อสร้างมูลนิธินะ ถ้าเราก่อสร้างมูลนิธิ มากกว่านั้น มากกว่านั้น อืมผมว่าน่าจะเกินนะ
อืม
นะครับน่าจะเกินเพราะว่าอย่างที่ดินเอ่ยนะเรื่องของการก่อสร้างเอ่ยนะครับทุกคนผมเชื่อว่าพูด ตรงนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจว่าการทำมูลที่หรือการก่อสร้างมันไม่ใช่เงินหลักหมื่นหลักแสนนะครับ
พี่กันในมุมของข้อรหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบัญชีจะเดินไปหาปปงเพื่อให้ขอตรวจสอบเส้นเงินเลยไหมคะเพราะว่าเหมือนกับทีมที่เดินมาหาที่กระทรวงมหาดไทยวันนี้ให้เขาตรวจสอบ
ก็ยินดีครับจริงๆเนี่ยให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาเป็นแม่งานในการตรวจสอบได้เลยครับถ้าผมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องมีเรื่องของม้าเรื่องของการฟอกเงินเขาสามารถดำเนินการได้เลยนะจริงๆก็ถ้าเราไม่บริสุทธิ์ใจผมว่าเราไม่มาตรงนี้ แล้วเรื่องของการฟอกเงินผมลองดูแบบนี้ครับวันนี้คนที่อย่างผมยกตัวอย่างคุณดิวธีรพัฒน์เมื่อกี้ก็แล้วกัน เขาออกมาว่าเขาไม่ต้องการเงินคืน นะเขาออกมาโอนเนี่ยมาหนึ่งแสนนะครับยังมีคนอื่นๆที่โอนมายอดเป็นล้านสองล้านทุกคนดูสิครับที่ผมไปลงมีตัวตนไหม ทุกคนดูสิครับไม่ได้ทุกคนที่ออกมาไม่มีตัวตนการม้านี่ก็คือเอาเงินมาเยอะๆไม่รู้มาจากใครที่ไหน ของเราท่านเห็นไหมล่ะส่วนใหญ่เป็นดาราเป็นบุคคลมีชื่อเสียงทั้งนั้นแหละครับแล้วก็ชัดเจนยอดอย่างที่เอกสารที่เปิดให้ดูมันมีการกระทบกันแล้วมันตรงกัน นะครับมันสามารถดีแคร์ได้ถ้าวันนี้ผมรู้ว่าตัวเองเป็นบัญชีม้าหรือว่าฟอกเงินเนี่ยผมจะมายืนให้ทุกคนไปตรวจสอบผมทำไม ผมมั่นใจนี่ไงครับผมถึงมาเอาความจริงให้ทุกคนได้รู้แล้วก็จะได้เป็นมาตรฐานของคนอื่นด้วยว่ามีการนำเงินไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ไหมนะครับ
แต่หมายถึงว่าจะเดินไปหาปปงเองเลยไหมคะเพราะปปงน่าจะ
อ่ายินดียินดีถ้าเขารับผมก็ยินดีนะครับถ้าเขารับก็ยินดี
ตั้งใจจะไปไหมคะ
ตั้งใจหมดแล้วครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆอยากให้ตรวจสอบทั้งหมด
อืม
ผมพูดแบบนี้นะเพราะว่าวันนี้อะไรที่มันเกิดความขาวสะอาดโปร่งใสผมทำทั้งหมดครับทำทั้งหมดชัดเจนครับ
มีการขุดไปถึงเรื่องรถหรูอะค่ะคุณกันอันนี้จะชี้แจงยังไงบ้างอย่างทนายเดชาเขาออกมาพูด
ครับทำไมครับ ครับ คือวันนี้ผมทำอะไรก็ <laughs> อย่างที่บอกนะ ต้องก็ต้องเป็นที่จับจ้องในทุกเรื่องเรื่องรถนี่ไม่มีอะไรมากเลยครับนะซื้อมานะแล้วรถ มันโอนไม่ได้ ก็คืนเข้าไป ทุกวันนี้ผมไม่ได้ใช้รถคันนี้มาเป็นปีๆแล้วนะ ทุกวันนี้ลองย้อนไปซิตั้งแต่ผมขายบะหมี่แล้วผมก็ขับรถสปอร์ตได้ขายบะหมี่แล้วนะ นะครับก็ก็ไม่ได้ดูแปลกอะไร
วันนี้จะเปลี่ยนชื่อประธานมูลนิธิ
ครับ เดี๋ยวกลับไปวันนี้หลังจากตรงนี้นะผมจะไปประชุมต่อนะครับที่ โกดังของทางมูลนิธิ นะไม่ใช่ไปห้องประชุมที่บอกว่าห้องเหมือนห้องน้ำอะไรเงี้ยนะถ้าใครจะตามไปก็ไปได้นะไปดูได้ไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็ไปที่โกดังนั่นแหละครับ
พี่กันคะหลังจากนี้เราจะเห็นบทบาทการลงพื้นที่ของพี่กันได้มากน้อยแค่ไหน
เมื่อกี้ผมคุยแล้วนั่งกินข้าว ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปใช้เวลา อยู่กับลูก นะครับ อยู่กับครอบครัว นะแล้วก็ ทำงาน นะครับก็วันใดที่สังคมเรียกร้องอยากให้ผมทำผมก็เดี๋ยวค่อยกลับมาทำค่อยว่ากันครับแต่ตอนนี้ก็ขออนุญาต
คิดว่าจะพักหายไปนานไหมคะ
พัก อันนี้ไม่มั่นใจแต่ก็ก็ก็พักใหญ่ก็ก็อยากให้เป็น เอ่อผมสิ่งที่ผมขาดมาโดยตลอดในการที่ผมมาช่วยสังคมเนอะคือเวลาที่อยู่กับลูก ทุกวันนี้ถ้าใครเห็นหมี่เกี๊ยวลูกสาวผมหน้าตาเหมือนผมมากเลย แต่ลูกสาวผมบอกว่า ลูกสาวผมเนี่ยหน้าตาเหมือนแม่เขามากลูกตาเออเขาหน้าตาไม่ได้เหมือนผมเพราะว่าส่วนหนึ่งผมอาจจะไม่มีเวลาได้อยู่กับเขาจนเขา เอ่ออาจจะไม่ค่อยได้เจอผมประมาณนี้
พี่กัน
งานที่รอสานต่อทำไง งานที่รอการสานต่อหรือว่าทางเจ้าที่ก็ไปทำต่อ
ก็ ครับ ครับทางมูลที่ก็ขับเคลื่อนต่อไปครับก็มี
สถานะสถานะตอนนี้คือพี่กันแค่พักแล้วไม่ทำงานเบื้องหลังด้วยหรือว่าพักแล้วทำงานเบื้องหลังด้วยคะ
ผมไม่ก็พักเลยครับพักก็คือพักครับพักก็คือพักครับง่ายๆเลยครับไม่
จะเป็นรูปแบบ
วางเรียก
ไม่ลงพื้นที่พักก็คือพักครับ
เรียกว่าวางมือได้ไหมคะ
ถ้าทุกคนเรียกร้องผมก็กลับมาคงไม่ขนาดนั้นหรอกครับถ้าทุกคนผมก็เปิดโอกาสถ้าวันใดวันหนึ่งทุกคนมีความต้องการที่อยากให้ผมทำผมก็ยินดี
หมายถึงพักพักเราเข้ามูลนิธิไหมคะจะไป
นะครับ เขาไม่เลยครับผมชิลเลยครับ
พักเลย
ครับผมก็ไปทำของผมเลยครับแล้วก็มูลที่ก็ขับเคลื่อนในรูปแบบของเขาไปในพื้นที่ชายแดนก็ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปในลงพื้นที่ตรงนั้น
เสียดายไหมคะพี่กัน
พี่กันคะเราหวั่นใจไหมคะอย่างวันนี้ค่ะทนายเดชาก็มีการออกมาพูดในลักษณะเหมือนรู้ข้อมูลของกรรมการสองคนที่เอ่ยชื่อไปคือเบิกเงินเนาะตอนนี้เราเราหวั่นใจไหมเรามั่นใจแค่ไหนที่จะตรวจสอบ
ครับ ผมมั่นใจถ้าผมไม่มั่นใจผมมายืนตรงนี้ได้ไงล่ะครับ ผมมั่นใจมากผมมั่นใจมากนะส่วนท่านที่บอกว่ามีการกดเงินสดออกมาผมอยากให้ท่านแสดงหลักฐานนะหรือว่า statement เลยก็ได้ครับ นะว่ามีการกดเงินสดออกมาจริง นะวันนี้ต้องการ statement ตัวนั้นเลยครับนะแต่จากการที่ตรวจสอบเมื่อกี้ทางบัญชีนะครับก็ไม่มีการกดเงินสดเลยนะครับและการกดเงินสดเนี่ยต้องเป็นสองในสามซึ่ง มันก็ไม่มีใครไป
รู้สึกเสียดายช่วงเวลาที่ผ่านมาไหมพี่กันที่เราลงพื้นที่ตลอดแล้ววันนี้เราต้องหยุด
ไม่เสียดายครับ ผมไม่เสียดายเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้ทำไปในพื้นที่ชายแดนได้ช่วยชีวิตคนไปแล้วมัน success ผลงานไปแล้ว ทหารที่อยู่ในบังเกอร์ตรงปราสาทตาเมืองธมวนเป็นร้อยร้อยคน ตอน กระสุนใหญ่ตกลงมา ทุกคนรอด เพราะบังเกอร์ผมเขาบอกแบบนี้นะเขาก็ออกมาโพสต์ ผมฟังแค่นี้ผมดีใจแล้วครับน้องๆทหารที่ต้องเดินแบกน้ำ วันละแปดชั่วโมงไปกลับหลายรอบ นะทำอย่างนี้มาหลายหลายปีผมได้ทำถนนจนทุกวันนี้เขาไม่ต้องแบกแล้ว น้ำไปถึงหน้าฐานเขาแล้ว จากที่เขาไม่มีห้องน้ำเขาได้มีห้องน้ำจากไม่มีที่นอนเขาได้มีที่นอนไม่มีไฟไม่มีน้ำผมทำถังน้ำเข้าไปเป็นร้อยๆถัง ถนนหลายเส้นสามารถช่วยชีวิต คนให้รอดได้ให้มีคนเข้าไปช่วยพวกเขาได้ผมไม่เคยเสียดายเวลา พวกนี้เลยครับผมภูมิใจมากแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้ทำลงไปครับ
ล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการให้กำลังใจพี่ด้วยบอกว่าถ้ามูลนิธิทำถูกต้องก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วก็อำนวยความสะดวกในการที่จะตรวจสอบมูลนิธิด้วย
ครับ ครับ ครับขอบคุณมาก ผมไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนผมรู้ดี ว่าทำอะไรอยู่และทำอะไรลงไปแค่ทุกคนเห็นเอกสารเมื่อเช้าทุกคนที่เปิดให้ดูมันคือเรื่องจริง ถ้าเราไม่ชัวร์ ถ้าผมทำมั่วผมผมต้องโดนแบบวันนี้แล้วผมจะเละแต่ถ้าผมชัวร์ผม โดนแบบวันนี้แล้วผมจะผ่านมันไปได้อย่างสง่างาม
การยื่นมาตรวจสอบวันนี้ครับเป็นความตั้งใจจริงไม่ใช่ถูกกระแสสังคมกดดัน
ไม่เลยครับ ก็วันนี้เป็นบรรทัดฐานใหม่ด้วย นะของหลายๆมูลนิธิที่จะมีโอกาสได้มาพิสูจน์ตัวเอง แบบนี้ นะครับแบบนี้ท่านดูง่ายๆมูลนิธิผมไม่มีกดเงินสดออกมาเลย นะครับนะมียอดมีอะไรกระทบได้หมด ถ้าผมไม่ชัวร์ผมไม่กล้ามาผมมั่นใจ
ขอบคุณค่ะ
หน่อยพี่กัน
ครับ
ภรรยาคุยกับพี่กันว่าไง
ทำไม
ฮะ
ทำไมถึงจะร้องไห้
ครอบครัวให้กำลังใจยังไงบ้าง
ผมเสียเวลาสละเวลาในส่วนของผมกับลูก มา มามาก มามากมากเลยนะครับเวลาที่ผมจะอยู่กับลูกผมแทบไม่มีเลย นะ มันเป็นสิ่งที่ในมุมของพ่อหลายคนเนี่ยมันเจ็บปวดนะ ลูกหน้าเหมือนผมมากเลยแต่ลูกบอกว่าลูกไม่เหมือนผมเลย เพราะลูกไม่มีความใกล้ชิดกับผมไง วันนี้ถามว่าจะมีสักกี่คน ที่ทำแบบผม ผมเชื่อว่าก็คง คงมีแหละ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ทำเอาเวลาของครอบครัวเอาเวลาของภรรยามาเสียสละให้กับสังคม
พี่กันกำลังหลั่งน้ำตาเพื่อเรื่องครอบครัวใช่ไหมครับ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมทำผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผม ผมทำผิดพลาดกับครอบครัว ตรงที่ผมไม่เคยมีเวลาให้เขาเลยแต่เขาก็ไม่เคยที่จะเกลียดผมหรือห้ามผมว่าอย่าออกไปช่วยสังคมนะ อย่าออกไปทำอะไรนะพวกเขาพร้อมสละเวลาของตัวเองให้ผมไปช่วยสังคม นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผม ผมทำผิดกับครอบครัว
อยากบอกอะไร
ครับผมก็จะเอาเวลาที่ผมได้พักตรงนี้ หยุดไปให้ครอบครัว
อยากบอกอะไรกับลูกสาวไหมคะ
เออลูกสาวกับภรรยาหน่อยครับ
<laughs> เออ เดี๋ยวนะ พอพูดชื่อมีเกียวนะ <laughs> มันทรงตัวลำบากที่หายเลยป่ะ อ่ามีเกียวลูก อ่าวันนี้ป้าปาไม่รู้ว่าหนู จะรู้ อ่า ในสิ่งที่ป้าปาทำไหมนะ แต่สักวันหนึ่งถ้าหนูโตขึ้น หนูจะภูมิใจในตัวป้าป๊าจะภูมิใจในสิ่งที่ป้าป๊าทำการการทำความดีเนี่ยมันยาก นะมันอาจจะยากที่ในระหว่างทางมันอาจจะมีอุปสรรค แต่อยากให้หนูได้ย้อนดูวันที่โตไปข้างหน้าถ้าหนูได้เห็นผลลัพธ์ ในสิ่งที่ป๊าป๊าทำ มันช่วยคนได้จริงๆหนู มันมีคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำ นะ ถ้าหนูจะเดินทางเดียวกับป๊า หนูต้องแข็งแกร่ง ให้ได้มากกว่าป๊าให้ได้เท่าป๊า แล้วถ้าป๊าอยู่ถึงวันนั้นที่หนูทำ ป๊าก็จะเดินกับหนูและสนับสนุนหนู เดี๋ยวจะหาเวลาให้นะลูก
สู้ๆนะพี่กัน
ได้
จ้า
ได้
เข้าใจเลยอ่ะทางที่หน้าเหมือนเราแท้ๆเนาะ
สายสายสายพี่จอยจอยสาย
โอเค
สายท้องสายท้องขาดนะ
ครับ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวผมทนายร่างมาแล้วครับเดี๋ยวผมเขียน
ใช่เราเราเข้าไปข้างในไม่ได้
ตรวจสอบเรื่องเงินเรี่ยไรอะพี่ว่าแบบไม่มีสิทธิ์ในการ ในการเรี่ยไรเงินอะไรเงี้ยของพี่ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง
ต้องหมดนะ
ถูกต้องหมด
ของมันที่ต้องหมดแหละก็ทุกคนก็ที่อย่างที่คุณเห็นเอกสารตอนเช้าอ่ะนะคิดว่าเคลียร์แล้วล่ะ นะครับก็เอกสารโอ้โหผมคิดว่าเอามาแสดงมากกว่าทุกคนเลยนะครับ
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้แจ้งความคืบหน้าว่าเดี๋ยวจะนัดเมื่อไหร่จะเข้ามาให้ข้อมูลอะไรยังไงเมื่อไหร่ใช่ไหม
อ่าก็มีเบอร์ผู้ประสานไปครับเดี๋ยวเขาติดต่อมา ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์อยู่ไหน
ไปอ๋อเดี๋ยวตอนเย็นจะไปมูลนิธิ
โอ้ ร้องไห้เลย
โอ้ หนู รู้เลยค่ะว่าพี่กันแบบว่าใช่ไหม พูดถึงลูกทีไรเป็นคะ
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนใครแนะนำว่าควรพาเด็กไปเที่ยวที่ไหนพ่อควรหน้าที่ควรทำหน้าที่พาลูกไปเที่ยวที่ไหนแนะนำด้วยครับ
ดีเวอร์ไหมดีเวอร์
แนะนำด้วยครับลูกสามขวบก็ ไม่ได้เที่ยวกับลูกเลยไม่รู้จะเริ่มต้นกันยังไงแต่ที่ไหน
ไปไปไหนไปสักคน
ดีบอกได้ครับ ครับก็เดี๋ยวจะเวลาไปใช้กับลูก
แต่เดี๋ยวเย็นก็คือจะลง
ส่งส่งรูปมาในกลุ่มด้วยนะพี่จะได้เอาไป
ได้ เออไปไหนดีอะพาลูกไปไหนดีไม่รู้เริ่มไง
อยากพาไปไหนก่อนพ่อเนี่ยอยากพาไปไหนก่อน
ไม่รู้เลยครับอยู่แต่ในป่า <laughs> ไม่รู้จะพาลูกไปไหน เออจะพาไปเที่ยวป่าเหรอพาไปชายแดนเหรอก็
ก็ไม่ถาม
ก็ไม่รู้ว่าจะไปพาไปที่ไหนเหมือนกันแต่ถามทุกคนนี่แหละครับ
พี่กันวันจันทร์
พาลูกไปเที่ยวไหนดี
วันวันจันทร์จะมีแถลงไหมคะหรือว่าหรือว่าเป็นปกติ
ก็คงผมว่าก็คงประมาณนี้แหละครับวันนี้ก็คงจะเป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะที่
อืม
ต้องพูดกันเรื่องนี้เพราะเชื่อว่าทุกคนก็คงเห็นความชัดเจนของผมแล้วล่ะ นะแล้วก็เห็นความชัดเจนของมูลที่ก็เปิดทุกอย่างแล้วนะครับก็ไม่รู้จะเปิดมากกว่านี้ยังไงแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็คงประมาณนี้แหละครับแล้วก็ จะพาลูกไปเที่ยวแล้วกันครับ
ถ้าถ้าพักนี่คือยังแบบไปออกสื่อได้ไหมหรือว่าแบบรับรับงานออกสื่ออยู่
อ๋อยินดีครับใครยินดีอยากจ้างงานผมผมยินดีนะครับผมรับงานเอ่อ
หรือว่าออกรายการอะไร
ขายของไลฟ์ส่งไลฟ์สดผมทำงานนะ ยังทำอยู่
rate card เท่าไหร่พี่กัน rate card
ครับมีมีครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ที่หน้าเพจให้ครับหรือติดต่อมาทางเพจเลยก็ได้ครับเพราะว่าปกติก็ไลฟ์สดไปขายของขายของอยู่นะเออก็ งานต่างประเทศถ้างานโอเคผมก็ไปนะครับ
รับงานดูแล้ว
ทำครับครับก็ทำทำปกติเลยครับปกติก็ทำอยู่แล้วก็ยินดีครับ
เครื่องนักข่าวไหมที่มาทำข่าวตรวจสอบกัน
ไม่เครื่องหรอก ไม่เครื่องหรอกครับเพราะว่า ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง นะหลายคนที่อยู่ตรงเนี้ยเคยไปทำงานกับผมเคยเห็นหน้างานของผมว่าเราทำงานกันแบบไหน เชื่อทุกคนรู้ เชื่อทุกคนรู้ดีว่าผมเป็นคนยังไง ครับ
โอเคจบ
ก็ไม่เครื่องไงก็ไม่เครื่องไง
ไม่เครื่องแต่ว่าบอกบอก
ไม่เครื่องแต่ก็บอกว่าก็รู้ดีว่าว่าผมเป็นคนไงคือ ผมเชื่อทุกคนรู้อยู่แล้วผมทำงานเปล่าแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรไม่เครื่องเลย
เดี๋ยวพานักข่าวไปดูโกดังจริงๆที่ว่าไม่ใช่ห้องเล็กๆแบบนั้น
เคยไปกันแล้วไหมหลายคน
ไม่ได้ไป
เคยไปนะเคยไปนะเคยไปแล้ว
แต่หมายถึงเย็นนี้จะลงไปอีกใช่ไหม
ไปก็เดี๋ยวไปพาไปดู
พี่กันยืนยันอีกสักนิดนึงว่าพักหรือเลิก
ครับ
พักหรือเลิกเออ
พัก อยู่ที่พักพักสั้นหรือพักยาวนั้นน่ะ จะพาแต่แต่แต่แรกต้องพาลูกไปเที่ยวก่อนแล้ว ให้เวลาลูกบ้าง
พักพักนี่คือพักผ่อนใช่ไหมไม่ใช่พักการเมืองเลย
โอ้เนี่ยเนี่ยต้องบอกแล้วเนี่ยโยงโยงแล้วโยงแล้วโยงแล้ว
โยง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 
พักผ่อน